ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มากันแบบหน้าสดนะคะ ก็ทุกคนเห็นรูปปกแล้วนะคะ ว่าจะรีวิวอะไรก็วันนี้จะมารีวิวรองพื้นนั่นเองนะคะ หลังจากที่เมื่อคลิปที่แล้วก็คือการรีวิว cushion ของแบรนด์ The Face Shop นะคะ cushion น้องยาย่าเนาะ แล้วตอนนั้นลังเล ตอนนี้ก็มาถึงคิวของน้อง l'oreal True Matte New Hya แล้วนะจ๊ะอันนี้เลยนะคะ สีที่ปามใช้คือ G1 นะคะ เป็นสีที่ขาวสำหรับผิวขาวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทดลองใช้สลับกับน้องยังวาดำนะคะ ก็สลับกันใช้แล้วก็ชอบทั้งคู่เลยนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละคือเขาเรียกไงอะสองตัวนี้ก็แตกต่างกันอยู่เนาะเพราะอันนี้เป็น cushion อันนี้เป็นรองพื้นนะคะ สำหรับ True Matte นะคะ ช่วงนี้ที่วัตสันเขามีเซลล์นะคะ ก็สามารถไปซื้อกันได้เลยนะคะ มีหลายเฉดสีให้เลือก แต่สีที่หมดเลยตอนที่ปามไปวัตสันที่พระราม 9 นะคะ ก็คือว่าสี G2 นะคะ หมด แต่ปามรู้สึกว่า G2 มันเข้มไปกับผิวก็เลยใช้เป็น G1 นะคะ ซึ่งโอเคเลยสำหรับผิวปามนะคะ ขยับกันเข้ามาใกล้นิดนึงนะ จะได้เห็นพื้นผิวใบหน้าว่ามันมีปัญหาอะไรกันบ้างนะคะ คือปามก็จะมีกระเนาะตรงนี้นะคะ รอยคล้ำใต้ตาริ้วรอย รอยแดง และรอยสิวประปรายนะคะ ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยมีแบบว่าร่องรอยอะไรให้เราปกปิดเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสีกันก่อนสำหรับ True Matte G1 ว่าสีมันจะเป็นยังไงนะคะปั๊มออกมา1ปั๊มจะเป็นสีโทนเหลืองค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นสำหรับผิวขาวนะคะ ชอบตรงที่มันเป็นโทนเหลือง แต่จริงๆปามใช้ neutral ก็ได้นะคะ ใช้โทนชมพูก็ได้ เพราะปามเป็นผิว neutral นะคะ เนี่ยพอเกลี่ยแล้วอะเนื้อมันจะค่อนข้างที่จะมีความเป็นน้ำๆหน่อยเหลวๆหน่อย ไม่ถึงขนาดแบบว่า ตึบอะนะคะ ซึ่งมันแบบ ค่อนข้างที่จะสบายผิวสำหรับตัวปาล์มที่เป็นคนผิวแห้ง คือ True Matte รุ่นแรกเนี่ยปาล์มไม่ได้ใช้นะคะ ไม่เคยลองใช้เลย ก็ไม่รู้ว่ารุ่นแรกกับรุ่น2อะไรเงี้ยที่มันเพิ่ม Hya เข้ามาเนี่ยมันจะแตกต่างอะไรยังไง แล้วก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ เราจะมาพูดถึงรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ ก็ปาล์มชอบเนื้อมาก เพราะเนื้อมันเป็นความแบบน้ำๆบางเบา แล้วก็เกลี่ยง่ายค่ะ มันแบบ ค่อนข้างที่จะ แบบดูสบายผิว มันก็สบายผิวจริงๆ เดี๋ยวปามจะใช้เป็นพัฟ cushion กันแล้วกันนะคะ เพราะว่าฟองน้ำเนี่ยยังไม่ได้ซักนะคะเดี๋ยวเราก็จะปาดจากหลังมือของเรามานี่เลยนะคะ แล้วก็จะลงที่ใบหน้าให้ดูเลย ซึ่งมันจะมีความ ขาวนะคะ ซึ่งมันโอเคสำหรับปาล์มนะ เพราะว่า ปาล์มต้องใช้อะไรที่มันขาวกับใบหน้า เพราะระหว่างวันเป็นคนเหงื่อเยอะ พอเหงื่อเยอะปุ๊บอะมันจะทำให้หน้าเรา drop นะคะ ก็ขาวไว้ก่อนหน้าสักหนึ่งเฉดแล้วก็ไป shading contour เอาอะดีกว่าที่เลือกแบบว่าสำหรับตัวปาล์มนะ ดีกว่าที่เลือกแบบเสมอผิวหรือเข้มกว่าผิวอะเพราะว่า ถ้ามันเข้มไปแล้วมันแก้ไม่ได้ว่ะปาล์มรู้สึกว่าถ้าหน้าแบบขาวยังรู้สึกว่าแก้ง่ายกว่านะคะ เพราะว่าแบบถ้าหน้าขาวแล้วก็แก้ด้วยการ bronzer contour อะไรกันไปเนี่ย นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยปกปิดได้ค่อนข้างดี แล้วก็ผิวสวยมาก ชอบมากเลย ทุกๆวันที่ปั๊มใช้นะคะปั๊มจะใช้ประมาณ1ปั๊มประมาณนี้แหละ แต่เมื่อกี้เราเกลี่ยลงหลังมือมันก็จะเหมือนแบบว่าลดทอน ปริมาณลงไปนิดนึงนะคะ แต่คือชอบมากปามแบบชอบมาก น้องๆหลายคนก็ถามว่า cushion ยาย่ากับตัวนี้พี่ชอบตัวไหนมากกว่ากัน ถามว่าชอบตัวไหนมากกว่ากัน คือชอบทั้งคู่นะ แต่ว่าถ้าถามว่าแบบเอ้ยนิดนึงปามว่าปามชอบ True Matte มากกว่า เพราะ True Matte มันขาวกว่า และก็ มันไม่โทนชมพู เพราะโทนชมพูพอ drop แล้วปามรู้สึกว่าหน้าของปามมันไม่ได้เทาหรอก แต่ว่ามันอาจจะแอบหมองไปนิดนึงอะไรอย่างนิดเดียวนะคะ แต่ตัวเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นโทนเหลืองแล้วมันมีความขาวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะแบบว่า พอดีกับผิวปามนะคะ ปามจะมองกระจกข้างบนนะคะ อาจจะแบบทำไมตาพี่ปามลอยๆ มองกระจกข้างบนนะคะ คือแบบผิวมากอะผิวสวยมาก คือคนผิวแห้งเนาะ มันไม่ได้ต้องการการปกปิด full coverage อะไรมากมายสำหรับตัวปาล์ม เพราะว่าเป็นคนผิวแห้งที่ไม่มีสิวนะ ก็เลยชอบอะไรความพอดีแบบเนี้ย อันเนี้ยนะคะเป็น matte ที่มีความสบายผิว คือในความรู้สึกของปาล์มนะ ปาล์มรู้สึกว่ามันเป็น soft matte อะค่ะ มันยังเป็น matte ที่เหมือนแบบ เอ้ย สบายผิว แล้วก็เรียกว่าไงดี ยังผิวยังหายใจได้ แล้วก็ไม่ได้ดูแบบ matte จนเกินไปเห็นปะเห็นว่าเนี่ยแสงเยอะ ไฟเยอะอย่างเงี้ย มันก็จะมีความเล่นลงเล่นส่งเล่นแสงได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ปกปิดอยู่ลักษณะที่น้อยจนถึงกลางๆ มันไม่สามารถบิวไปถึง full coverage ได้หรือว่าปามยังไม่ลองอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าปามชอบ ปามรู้สึกว่ามันสบายหน้ามาก เนี่ยลงไป2ปั๊มก็ยังรู้สึกว่าสบายหน้ามากๆเลย แล้วก็ หน้าก็จะดีอย่างเงี้ย หน้ามันจะสวยอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบว่า makeup no makeup เลย ถ้าลงน้อยกว่านี้ก็จะเป็นแบบ makeup no makeup อย่างเงี้ย ชอบ มากมากๆเลยจริงๆ เดี๋ยวไปแต่งหน้าให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกทีว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ เราก็แต่งหน้าอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นลุคแบบเบาๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยากแต่งเยอะอะไรอย่างงี้ ใสๆ ตาเตออะไรไม่แต่งเลยนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้าตัวรองพื้นนะคะ l'oreal True Matte ที่เป็น New Hya ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกว่าคนผิวแห้งอ่ะซื้อเหอะ เพราะว่ามันดีนะคะ เพราะว่ามันแบบว่าปกปิดได้อยู่ลักษณะคือน้อยจนถึงกลางนะคะ ถ้าใครแบบรอยสิวเยอะๆก็เพิ่มคอนซีลเลอร์ แล้วก็ผิวแห้งที่แนะนำเพราะว่ามันเบาสบายค่ะ ปกปิดได้อยู่นะคะ แล้วก็ระหว่างวันไม่คาบ ไม่ขุย ไม่แตก เพราะว่าคนผิวแห้งถ้าเกิดว่าเราใช้อะไรที่มัน matte มากๆเนาะ ระหว่างวันมันก็จะแตกเป็นริ้วเป็นรอยอะไรง่ายนะคะ ฉันปามก็แนะนำว่าตัวเนี้ยควรจะโดนนะคะ ปามใช้เป็นสี G1 ระหว่างวันมีการ drop ไหม มันก็มีอาการ drop บ้างเพื่อให้มันเข้ากับหน้าเราได้มากขึ้น คือมันเป็นเรื่องปกติมากเลยอะสำหรับรองพื้นทุกๆแบรนด์ที่เกิดในประเทศไทย เพราะว่า ใช้แนะนำคือให้ใช้เหมือนสว่างกว่าผิว เพราะว่าเมื่อเราออกไปเจอแดด ออกไปเจอนู่นนี่นั่นโน่น ในสภาพผิวของเราเมื่อเหงื่อออกมีการเปลี่ยนน้ำมันขับออกมาอะไรเงี้ย มันจะเป็นเรื่องปกติมากเลยที่รองพื้นจะมีการ drop นะคะ drop เพื่อให้มันเข้ากับสีคอมากขึ้น สีผิวเรามากขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ได้ drop จนหน้าหมองเหมือนของเข้า หน้า drop จนแบบต้องมาคอยส่องกระจกอยู่ตลอดเวลาว่าอุ้ยทำไมมันหน้าหมองอะไรอย่างนี้ไม่ขนาดนั้นนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นลักษณะที่ปรับให้เข้ากับผิวเรามากขึ้น ไม่ได้ดูแบบว่า วอกลอยหรือขาวเหมือนตอนแรกที่ลงอะไรเงี้ย เพราะว่าปกติมากเลยสำหรับการลงรองพื้นเนาะ ช่วงแบบ 5 นาที 30 นาทีแรกยังไงมันจะขาวอยู่แล้วอะพอสักพักมันปรับมันก็จะพอดีกับผิวนะคะ เนื่องจากว่าปาล์มเนี่ยไม่ได้ใช้ไอตัว True Matte รุ่นแรก เราก็เลยจะไม่สามารถพูดได้ว่ามันแตกต่างกันยังไงเป็นยังไงบ้าง แต่ว่ารุ่นนี้ปาล์มชอบเลยอะขอบคุณน้องคนนั้นที่เหมือนแบบ พี่ปาล์มรีวิวให้หน่อยปาล์มรู้สึกว่ามันดีมากสำหรับคนผิวแห้ง ติดโทนผิวสวยตลอดทั้งวัน แล้วก็แบบปกปิดดีสำหรับผิวปาล์มแบบเบลอรูขุมขนไปได้นิดหน่อยนิดหน่อยนะไม่ได้เยอะแล้วก็เหมือนคือมันชอบอะคือชอบเลยใช้แล้วรู้สึกว่ามันสบายหน้าไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วก็ถามว่าติดแมสไหมคือปาล์มใช้แมสสีดำปาล์มก็ไม่แน่ใจว่ามันจะติดอะไรขนาดนั้นไหมแต่แมสสีดำมันก็ไม่ได้เลอะอะไรนะก็ถือว่าติดทนอยู่นะคะ แล้วถ้าคนผิวมันจะใช้อ่ะมันต้องยังไงพี่คือพูดตรงๆว่าอันเนี้ยมันตอนแรกรุ่นแรกอ่ะเขาเหมาะสำหรับคนผิวมันใช่ไหมแต่มีคนบอกว่ารุ่นแรกอ่ะใช้แล้วเยิ้มไม่ไหวเลยพี่มันอุ้ยบ้งสุด ซึ่งถ้าเป็นคนผิวมันก็ควรจะมี primer เนาะ primer อย่างที่บอกแป้งอะไรที่ควบคุมความมันสุดท้ายแล้วคนผิวมันอ่ะจะต้องหาวิธีในการใช้อ่ะถ้าเกิดอยากใช้จริงๆแต่ถ้าคนผิวแห้งคุณใช้ปกติได้เลยกับ base ที่คุณมีกันแดดที่คุณใช้แล้วก็ลงรองพื้นตัวนี้ได้เลยนะคะจะขึ้นรูปให้ดูเป็นรูปที่เหมือนปามใช้ตัวนี้ตั้งแต่แบบช่วงสายๆที่แต่งหน้าจะไปทำงานจนถึงเย็นค่ำดึกก็คือ4 ทุ่มซึ่งมันมีความติดทนได้ค่อนข้างเป็นอย่างดีนะคะแต่บางทีจะพูดเลยว่าถ้าปาล์มเหงื่อเยอะมากๆก็จะแอบมีเป็นคราบช่วงขมับนะคะอาจจะเพราะว่าพอเป็นคราบช่วงแบบเวลาเหงื่อมันไหลเราไปปาดอะไรเงี้ยเราเอามือไปปาดทิชชู่ไปซับมันก็อาจจะเป็นคราบขุยๆเล็กน้อยแต่ว่าพอเหมือนซับๆๆๆออกมันก็หายไปนะคะฉะนั้นก็คือถ้าเหงื่อเยอะยังไงก็คุณต้องระวังอะแต่ถ้าเกิดว่าคนเป็นคนหน้าคือตัวเขาเรียกว่าไงเดี๋ยว ขี้ร้อนเหมือนปาล์มแล้วก็ยังเป็นคนหน้ามันคืออยากจะบอกว่ามองข้ามไปเถอะตัวเนี้ยน่าจะไม่ตอบโจทย์สำหรับคุณเพราะคนผิวมันจะต้องการที่มันติดทนไม่เยิ้มไม่คราบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปาล์มว่าคนผิวมันน่าจะไม่รอดนะคะคนผิวแห้งแนะนำเลยว่าดีใช้ดีหรือชื่นชอบ ดีมากๆ ถ้าใครสีผิวประมาณปาล์มก็ G1 เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้วัตสันมันลดด้วยจาก 499 เนาะก็เหลือ 399 ลดมา 100 บาทก็ถือว่าโอเคเลย ค่อนข้างที่จะคุ้ม ใช้ได้นานนะ 30 ml แล้วก็เป็นอะไรที่แบบชื่นชอบชอบจริง คือเป็น l'oreal รองพื้นตัวแรกที่ได้ลองใช้แล้วชอบมากๆเลยนะคะ โอเคปั๊มว่าปั๊มสรุปให้ฟังครบถ้วนแล้วนะ น้องคนที่ขอมาก็อย่าลืมดูด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับตัวปาล์มและคนผิวแห้งนะคะ ดูเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปาล์มด้วยนะคะ รวมถึงกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee8 Twitter หรือว่า IG @Pamalee8 ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรก็เม้นๆบอกกันมาก็แล้วกันจะพยายามหาให้ถ้าเกิดว่ามันไม่เกินงบเท่าที่แบบปาล์มจะพอมีสตางค์ในการซื้อมารีวิวให้ได้นะคะ แต่ถ้ามันเกินงบอาจจะข้ามไปนะคะ โอเคเจอกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้ลาทุกคนไปแล้วขอบคุณทุกๆคนมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.